ส้มใส่ปลาทูไปพร้อมค่ะ มาค่ะมา หมากลิ้นฟ้าค่ะ ใหญ่เลยค่ะ หมากมะระขี้นกค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ส้มซ่าพาแซ่บมาแล้วค่ะ มื้อนี้ส้มพานี่ค่ะพี่น้องมาดังไฟอยู่นี่ค่ะ ส้มสิย่างมะเขือแล้วก็ซุปค่ะพี่น้อง ถ้าให้ไฟมันติดจักคราวก่อนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็อยู่นำไร่นำสวนคือเก่าค่ะ นี่ค่ะถ้าไฟติดจักคราวก่อนค่ะ จั่งมาย่างกันเนาะค่ะ ส้มสิใส่แบบย่างค่ะ ส้มบ่ได้ต้มเอาค่ะพี่น้อง ย่างเอามันจั่งหอมๆเนาะค่ะเนาะ ย่างแล้วก็ตำใส่ปลาทูนะคะ ซุปมะเขือ เนียนมะเขือบ้านเฮานะคะ ควรค่ะพี่น้องไปค่ะจั่งไปเบิ่งตอนย่างเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ส้มก็ย่างมะเขือค่ะ ใกล้สิได้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง มันก็สิออกดำๆแบบนี้จักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่ามันหอมค่ะ หอมกว่าเฮาต้มเอาค่ะพี่น้อง อันนี้ส้มย่างปลาทูค่ะ ปลาทูกับมะเขือนี่ค่ะ ย่างไปเลยค่ะ ย่างให้มันสุกๆนุ่มๆพู้นล่ะค่ะ ส้มมีใส่บักพริกย่างไปนำค่ะ พริกจี้นี่ค่ะ พริกสด กับพริกป่นค่ะ ส้มสิใส่2พริกเลยให้มันหอมๆค่ะ เอาเผ็ดๆหอมๆค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ย่างมะเขือไปนำนึ่งข้าวไปพร้อมค่ะพี่น้อง ถ้าจักคราวเลยเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประเทศค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็มากินนำกันเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ค่ะจั่งไปเบิ่งตอนสุกตอนตำเลยเนาะค่ะเนาะ ตอนซุปเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะพี่น้องได้ละค่ะ ดำๆแบบนี้ละค่ะ ได้แล้ว จั่งไปแกะเอาอันดำๆมันออกเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ จั่งไปซุปกันเลยค่ะ นี่ค่ะข้าวเหนียวทางนี้ข้าวเหนียวสุกแล้วค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ไปค่ะซุปกันเลยค่ะ หิวข้าวแล้ว นี่ค่ะพี่น้องมาซุปกันเลยค่ะ ซุปมะเขือ หรือว่าเนียนมะเขือบ้านเฮานี่ค่ะ นี่ค่ะมะเขือก็ย่างเรียบร้อยกับพริกจี้นี่ค่ะ ส้มก็ใส่ปลาทูไปพร้อมค่ะ แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อปลาทูย่าง แล้วก็มีอันนี่ค่ะ ผักแพรวค่ะ กับสะระแหน่ค่ะ ใส่เท่าที่มีล่ะค่ะพี่น้อง กับนี่ค่ะปลาแดกค่ะ ใส่ปลาแดกไปจักหน่อยนึงค่ะ ปลาแดก แล้วก็มีพริกป่น แล้วก็มีผงชูรสค่ะพี่น้อง มีส่ำนี้ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ซุปมะเขือหรือว่าเนียนมะเขือบ้านเฮา วิธีการซุปกะบางพื้นที่บางจังหวัดก็อาจสิบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเอาวิธีนี้ไปลองเฮ็ดเบิ่งกะลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อง่ายๆเลยค่ะ มาค่ะซุปกันเลยค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องมาซุปกันเลยค่ะ ส้มตำบักพริกก่อนค่ะ นี่ค่ะตำบักพริกใส่ลงไปเลย ตำบักพริกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะ แหลกประมาณนี้ค่ะตำมะเขือเลยค่ะ นี่ค่ะมะเขือใส่ลงไปเลย เฮ็ดง่ายๆค่ะแบบง่ายๆไวๆเลยค่ะ ตำมะเขือหรือว่าตำปลาทูก่อนก็ได้ค่ะพี่น้อง เอาที่สะดวกค่ะ ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาทูเนาะค่ะอยากเหมือนๆเนี่ยจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องปลาทูค่ะใส่ไปเลย เนื้อปลาทู นี่ค่ะพี่น้องปรุงกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลาทูหลายค่ะค่ะปรุงกันเลยค่ะส้มใส่พริกป่นเข้าไปเลยค่ะ พริกป่น ตำเลยค่ะ เลยค่ะน้อยนึงค่ะไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ ส้มใส่นิดเดียวค่ะ ส้มใส่ปลาแดกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะปลาแดก ใส่เข้าไปจักหน่อยค่ะเพิ่มความนัว ซุปมะเขือนี่ เมนูง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าแซ่บนัวค่ะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ นี่ค่ะ ซิมก่อนจักหน่อยค่ะมือนี่ล่ะค่ะ นัวพอดีเลยค่ะ ใส่หอมไปเลยค่ะ สะระแหน่กับผักแพรว น้อยหนึ่งค่ะ หอมค่ะหอมพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อเอาข้าวเหนียวคุยนำกันค่ะ ไปค่ะกินกันเลยค่ะ นี่ค่ะสีสันหน้าตาประมาณนี้ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อส้มสิเฮ็ดแบบข้นๆแหน่จักหน่อยค่ะเอาข้าวเหนียวคุยเอาเลยค่ะ มาค่ะมา สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าส้มซ่าพาเซ่บมาแล้วค่ะพี่น้องมาค่ะ มากินซุปมะเขือหรือว่าเนียนมะเขือเนี่ยค่ะนำกันมีเนียนมะเขือแล้วก็มีแกงอ่อมหมูค่ะมีสองอย่างเอาแกงอ่อมหมูมาแกมค่ะ ผักก็มีหมาก สะตอค่ะ หมากสะตอนี่ค่ะแกะมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีหมากลิ้นฟ้าค่ะพี่น้องมีหมากมะระขี้นกมี อัน โอ้ยจำบ่ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะค่ะ อันผักสะแงะหรือว่าผักหอมไห่นี่ค่ะ ผักอีตูค่ะพี่น้องโอ้ยลืม คักลืมแน่มีข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนใหม่ๆเลยค่ะ นึ่งข้าวเหนียวแล้วใหม่ๆก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ มาค่ะมากินนำกัน บ่เว้าหลายค่ะหิวข้าวแห้ง ใกล้สิค่ำแล้วค่ะพี่น้อง ฝนก็อยากลิ่นๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ มาค่ะมากินนำกัน นี่ค่ะเนียนมะเขือ หรือว่าซุปมะเขือนี่ค่ะ ส้มใส่ปลาทูไปพร้อมค่ะ มาค่ะมา หมากลิ้นฟ้าค่ะ ขมคักค่ะ สะตอ แกงอ่อมหมูค่ะพี่น้อง ค่ะ คุยเอาคำใหญ่ๆเลยค่ะ หมากมะระขี้นกค่ะ แซ่บคักค่ะ นี่ค่ะ สตอค่ะ เข้ากันคักค่ะ หมากลิ้นฟ้า ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วแซ่บคักค่ะ สตอเม็ดใหญ่ๆกรอบๆเลยค่ะ แกงอ่อมหมูค่ะ ใส่หลายอย่างหลายแนวคักผัก ใส่หมะอื้อพร้อมใส่เห็ดหูหนูนำค่ะ ค่ะพี่น้อง มาค่ะแซ่บๆนำกัน หมากมะระขี้นก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง อ่อมหมูค่ะ เอาอีกจะค่ำกันค่ะ นี่ค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะคำใหญ่ๆเลยค่ะ หมากสะตอ โอ้ ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ คลิปหน้าส้มสิพามาแซ่บมานัวใหม่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ